ถึงแล้วค่ะทุกคนพีพี Oh my god ร้อนมาก อันนี้มีพนักงานของ Coco Beach มารอรับเลย มาแล้วนัวเนาะ <laughs> ไปแล้ว สวยมากเลย ทุกคนมาเที่ยวพีพีกัน มาถึงที่พักแล้วห้อง 506 ทุกห้องจะเป็น type เดียวกันหมดเลยนะคะ นั่นก็คือ beach แล้ว แล้วก็ swimming pool นัวเพิ่งมาถึงแล้วก็ตื่นเลย นี่ห้องเราจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ คล้ายๆกันหมดเลยเนาะ มีแอร์นะ เขาว่าที่นี่อาจจะได้ยินเสียงเพื่อนบ้านหน่อยแต่ว่าก็โอเคนะคะ ฟรีบาร์ด้วยนะ คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำแล้วนี่ก็คือ shower เขาบอกว่าที่นี่น้ำแรง ก็แรงได้ประมาณนี้ อาบน้ำกันก่อนนะลูกนะ ไปดูสระว่ายน้ำกันตอนเย็นดีกว่า มาถึงแล้วก็น็อกสลบกันไปหมดเลยทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูก วิวดีเหมือนกันนะเนี่ยโรงแรมเรา ดีจังเลยมีแตงโมให้กินด้วยร้านนี้ ร้าน October Cafe วันนี้เราจะลองสั่งแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวกับผัดไข่ใบเหลียงดูนะ ให้โนเอลกินด้วยนะคะ วันนี้เรียวอยากกินอาหารฝรั่งเป็นธรรมดาเหมือนบ้านเราถ้าเดินทางหนักๆก็อยากจะกินอาหารบ้านตัวเอง นี่ใบเหลียงผัดไข่มาแล้วของโนเอลแล้วก็ป๊าป๊ากินชีสเบอร์เกอร์ออกมาแล้วแกงส้มของเรา ค่าเสียหายวันนี้อาหาร 850 นู่นนะทุกคนปาร์ตี้เขาปาร์ตี้กันอยู่ตรงนู้นไกลมากแต่ว่าเสียงดังไปถึงห้องเลยอะ นี่ คือรีสอร์ทเราอะ เงียบสงบมาก นี่บรรยากาศตอนกลางคืนนะ แต่ตรงนู้นเขาปาร์ตี้กันคือหาดตรงเนี้ย มันก็จะมีแค่ตรงนั้นนะที่ปาร์ตี้กันแบบอย่างหนักหน่วง Stinky Bar มั้งตรงนั้นอะน่าจะใช่ Good morning กินอาหารเช้ากันค่ะ ไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมของเราไม่ใช่โรงแรมรีสอร์ทเนาะ Coco Beach กันเขาบอกว่าอาหารเช้าที่นี่จัดหนักจัดเต็มมาก ที่ไหน ยิ้มให้มามา ทำอะไรลูก ว้าว เฮ้ย ฮัลโหล ลูลิป นี่ค่ะ เรามาซื้อทัวร์ private ใกล้ๆกับโรงแรม Coco Beach นะ 3 ชั่วโมง1,800ค่ะทุกคน
อันนี้คือจะเป็นพีพีเลอยู่ระแวกนี้หมดเลยนะคะ3
โอเค
ชั่วโมง
หลังจากที่นอนสลบสลายกันทั้งวันวันนี้ทำอะไรไม่ทำอะไรเลยแค่ว่ายน้ำ <laughs> เราจะไปกินข้าวกันนะคะ ที่เกาะพีพี โอเค ที่เกาะพีพีมีแมวเยอะเลยเหรอลูก เยเตสตูอ๋อ ตาโนเอลอีเหมียว ไอ้เหมียวมันนอนยุงกัดเหมียวแล้ว โอ้คลาว โอ้ นี่ สวยนะลูกเนาะ ระวังนะ
Här är
เกาะพีพีมีหมดทุกอย่างเลยนะคนพิซซ่าฮัท Coffee Club แมคโดนัลด์เบอร์เกอร์คิงนะคะ อาหารฝรั่งแบบนี้บางทีก็ต้องกินบ้างเพราะว่าเจ็บท้อง มาดูคนดื้อแล้ว มาดูคนดื้อแล้ว น่าเห็นไหม โอ้สวยมากเลย
En bit
เยอะ
Bara titta, inte ta det.
Inte ta den นะลูกจับไม่ได้นะ
Liten, liten krabba.
ไปแล้วครับ อ่ะ bye bye ครับป้า Good morning ค่ะ
Morning, Noel.
Morning morning ตอนนี้ที่พีพีโอ้โห6 โมงกว่าแล้วนะคะ เราจะไปทัวร์เกาะกัน ตื่นแต่เช้าเพราะว่าไม่อยากไปโดนทัวร์ จังหวัดพีพี งงเลย ตื่นมาอยู่บนเรืออีกแล้ว
Okay, where are we going?
We going to Maya Bay, Viking Cave, Pileh Lagoon and Monkey Beach. ตอนนี้เรามาถึงเช้ามากเลยนะ ประมาณ6โมงครึ่งแต่ว่ามายาเบย์เนี่ยจะเปิดให้เข้าประมาณ7โมงนะคะ ตอนเช้าๆไม่มีใครเลยนะ มีเรือ private อยู่หนึ่งลำตรงนู้น แล้วก็สปีดโบ๊ทมารอแล้วสองลำตรงนู้น น้ำใสมากเลยทุกคน
Fina fiskarna kanske.
Vattnet. Ja, mamma går först.
เสียงอะไร แมวมีแมวด้วยเหรอ ค่าเข้าต่างชาติ 400 คนไทย 40 เนาะ โอ้น่ะ baby shark ป้าป้าน้องเห็น baby shark
The shark.
ไปลูกอุ้ยหนุนตีแมว ยาเบ ว้าว ว้าว That's the beautiful Maya Bay. Wow. ทรายนุ่มมากเลยนะลูกเนาะ เนี่ยจับมือมาม่าเหรอ โนห้ามว่ายน้ำนะลูก
Up.
โอเค ทรายนุ่มมาก ว้าว ว้า
Bravo.
ว Still baby shark อยู่ไหนล่ะลูก โอเค
Baby shark.
There's a baby shark too.
Här är den.
His first baby shark. Wow. ว้าววิทุกคน
Shark
เยอะมากเลยจ้าจ้าจ้าว้าว
Den.
ที่เห็นดำๆนี่ใช่หมดเลยนะ Baby shark.
De simmar där.
ใครจะมามาอย่าเบแนะนำให้มาตอนเช้านะคะ There! Little one. Wow!
Titta.
Ooh. Ooh. I thought that we gonna see only one or two.
Like 30 of them or more.
Yeah, like
Jättestor baby shark, yeah.
ว้าว สวยมาก ตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นถ้ำนะคะ แล้วก็มันถล่มลงมาก็เลยเป็นห้องแบบนี้ สวยมากเลย สวยมากเลย ใสเหมือนลอยน้ำได้เลยอะ มีแค่เราลำเดียว เหมือนกับปิเละลากูน เป็นแค่เรือของเรา private มาก ตรงนี้ไม่มีใครเลยปกติเต็มนะคะ มันกินปะการัง โอ้ อันนี้ปล่อยสัมปทานให้สกอตใช่ไหม
อ่ะเป็นยังไง
สวยมาก มาตอนเช้าคนไม่เยอะดี เมืองไทยสวยเนาะ ว้าว ไปไหนกันคะเนี่ย
Viewpoint.
Viewpoint เนอะไปไหน
We'll try at least.
Where are you? How do you do? ดู เพิ่งมาถึงตรงนี้เองเดี๋ยวขึ้นไปอีก step หนึ่ง มาค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ฝรั่งเสีย 50 คนไทยเสีย 30 บาท แต่เขาจัดสวนสวยนะทุกคน
Någon petar mig i örat här.
Apple นู่นเราเดินมาจากตรงนู้นนู่น อ่ะ Leo, can you give any tip for the parents traveling with the baby in such a warm weather?
Plan for one daytime activity per day, not more. Do one more if you feel fine.
Yeah. พัดลมแบบนี้จำเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันร้อนอบอ้าวจริงๆ แล้วก็น้ำต้องมีเตรียมไว้ตลอดเลย เอามาลูบหัวลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทิชชู่เปียกนอกจากจะเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วนะ ก็ยังแบบใช้เช็ดตัวคลายร้อนให้ลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่าใส่รองเท้าใหม่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะหรืออะไรเวลามาเที่ยวเพราะมันกัด ตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้านแมคโดนัลล์ใช่ มาเกาะพีพีนั่งร้านแมคโดนัลล์เพราะมันร้อนมากทุกคน ว่าจะไม่ได้ว่ายน้ำที่ทะเลซะแล้วเฮ้ ย
Oj, akta krabba och stenar och så.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บขาไหมลูก ขาหนูยิ่งบางๆอยู่
Pappa,
ระวังมีปะการังนะ
Sharp.
อุ้ย
Fuck. Äpple där.
<laughs> อันนั้นทุกคนเราคิดว่าเป็นแอปเปิลนะคะ สีแดงๆ ตัวอะไรนี่ ปลาอะไรนี่ ปลาอะไร กิลิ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  อุ้ย แสบตาไหม แสบตาไหม อยากครับลูก check out แล้ว เดี๋ยวไปกระบี่กันนะ บ๊ายบาย Coco Beach ไป next station อ่าวนางเขาก็เข็นกระเป๋ามารอที่ท่าเรือให้นะ เราไม่ต้องเดินเข็นกระเป๋ามาเอง